พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mega Play Water Sport นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรือคายักนะครับที่มีความโดดเด่นในเรื่องความทนทานนะครับแล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเขาออกแบบสีมาให้เลือกเยอะเลยครับก็สามารถเลือก match สีพวกนี้ให้เข้ากับที่พักได้นะครับผมที่สำคัญราคาดีมาก เราสามารถติดโลโก้แบรนด์โลโก้รีสอร์ทให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับจะเป็นรุ่นไหนไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับผมจะมาแนะนำเรือคายักนะครับเป็นเรือคายักจากแบรนด์ Alpha นะครับ2+1 ที่นั่งรองรับได้สูงสุด 3 ที่นั่งเลยนะครับซึ่งวางอยู่ตรงหน้าของผมตอนนี้แหละซึ่งเรือคายักแบรนด์นี้นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องความทนทานเขาใช้วัสดุที่ชื่อว่า LLDPE นะครับซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันกับเรือคายักที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับเป็นเรือคายัก1ที่นั่งอันนี้ก็ใช้วัสดุเดียวกันก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องความทนทานเหมือนกันนะครับทนทานต่อแรงกระแทกนะครับแล้วก็ความร้อนนะครับแล้วก็อากาศเวลาที่เราให้ลูกค้าไปพายเล่นจะหมดกังวลในเรื่องความเสียหายของตัวเรือนะครับค่าซ่อมต่อเรือ1ลำนี้ค่อนข้างสูงนะครับการมีเรือคายักทนๆนะครับสีสดๆแบบนี้นะครับไว้ที่พักก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับความยาวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่360 เซนนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็จะอยู่ที่91เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีความหนาที่32เซนติเมตรนะครับของเรือคายักตัวนี้ครับจะอยู่ที่34กิโลนะครับไม่ใช่น้ำหนักที่หนักมากนะครับตัวนี้สามารถรองรับสูงสุดได้230กิโลเลยนะครับซึ่งขึ้น3คนพร้อมกันเนี่ยไม่มีจมแน่นอนนะครับไม่มีปิ่มน้ำแน่นอนพายได้สบายไหลๆเลยนะครับผมตัวนี้ต่อมาเรามาดูฟีเจอร์ของมันบ้างครับซึ่งฟีเจอร์ของมันนะครับก็มีให้เยอะมากๆเลยครับจุดแรกนะครับคือ handle นะครับ handle ของเขาเนี่ยก็มีมาให้ทั้งหมด4จุดเลยนะครับซึ่งจะมีหัวเรือท้ายเรือนะครับแล้วก็ข้างเรืออีก2จุดก็เป็น4จุดนะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับก็จะเป็น D-ring นะครับแล้วก็จะมีช่องข้างล่างเอาไว้ใส่สัมภาระใส่ของนะครับมีให้2จุดเหมือนกันนะครับหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือจุดต่อมานะครับก็จะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้กลมๆนะครับก็มีให้2จุดเหมือนกันนะครับเอาไว้ใส่แก้วน้ำนะครับจุดต่อมานะครับก็จะเป็นช่องขนาดใหญ่ตัวนี้เราก็สามารถใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เพิ่มอีกนะครับซึ่งช่องเก็บของลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้2จุดเหมือนกันนะครับหน้าเรือแล้วก็ท้ายเรือต่อมาก็จะเป็นที่นั่งนะครับตัวนี้สามารถนั่งได้สูงสุด3คนเลยนะครับก็จะมีเบาะมาให้ทั้งหมด3อันมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดนี้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดไขน็อตลงไปอันนี้เอาไว้ใส่พวกที่เอาไว้เสียบคันเบ็ดตกปลานะครับอีกจุดหนึ่งครับผมตรง handle ตรงขอบเรือตรงนี้เอาไว้รัดไม้พายนะครับแล้วก็สามารถรัดไว้อย่างนี้เลยนะครับก็จะแน่นหนาแล้วก็จะมีอีกจุดนี้ตรงนี้มันจะเป็นวาล์วไว้ระบายน้ำนะครับเวลาน้ำขังหรืออะไรเงี้ยเราก็เปิดจุกตรงนี้แล้วก็ระบายออกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ติดเบาะคายัก seat ได้นะครับเราก็ซื้อมาติดเพิ่มได้นะครับเราขายเหมือนกันนะครับราคา 11,190 บาท อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ของเรือลำนี้นะครับผมโอเคครับต่อมาเรามาดูสีของเรือคายัค Alpha 2+1 ที่นั่งกันบ้างนะครับสีของเขาเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นสีล้วนนะครับแบบที่2นะครับก็จะเป็นสีผสมนะครับ2สีแล้วก็แบบที่3นะครับก็จะเป็นสี3สีผสมกันแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับเป็น rainbow นะครับเพื่อนๆก็สามารถ request เข้ามาเลือก match กับรีสอร์ทหรือว่าที่พักของเพื่อนๆได้เลยนะครับแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับลูกค้าได้ถ่ายรูปสวยๆได้พายเล่นสนุกๆเนี่ยถูกใจแน่นอนครับผมและนี่ก็คือเรือคายัคแบบ2สีนะครับที่มี2สีผสมกันเดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับพอไล่ลงมาปุ๊บตรงกลางเรือเนี่ยเขาก็จะมี fade แล้วก็จะมีสีม่วงลักษณะแบบนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ3สีกันบ้างที่ออกแบบมาก็คือเป็นสีเขียวไล่ลงมา fade อีกแล้ว มีสีขาว fade ลงมาปุ๊บเป็นสีฟ้าอันนี้เหมือนกันนะครับเวลาอยู่ในน้ำมีสีสดสวยมากๆครับสว่างนะครับลูกค้าถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนอีกแบบนึงนะครับอันนี้นิยมมากๆเลยนะครับอันนี้เรียกว่า rainbow นะครับผมเพื่อนๆก็สนใจก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับแล้วเราก็มีไม้พายแบรนด์อัลฟาให้เลือกหลายสีเลยนะครับมีถึง5สีนะครับอันนี้ก็คือสีขาวนะครับสีส้มนะครับตัวนี้สีดำนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้ก็เลือก match กับตัวเรือคายัคแล้วก็ตัวที่พักของเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเราไม่ได้มีแค่3สี3แบบแบบนี้นะครับเรามีเยอะมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูสต็อกของเรานะครับว่าสต็อกของเราเนี่ยพร้อมส่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน แล้วนี่ก็คือสต็อกเรือคายัคอัลฟาของเรานะครับที่เห็นด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น เรือคายัค Alpha 2+1 ที่นั่งหมดเลยนะครับมีหลายสีให้เลือกมากๆนะครับไม่ได้มีแค่3สีแบบที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับต่อไปเราไปดูสต็อกเรือคายัค1ที่นั่งกันบ้างนะครับไปดูกันด้านหลังผมก็คือเรือคายัค Alpha 1ที่นั่งนะครับมีหลายรุ่นมากอยากได้สีไหนก็ทักมาคุยกันได้นะครับตอนแรกนี้ของเยอะมากๆนะครับออกไวมากตอนนี้เหลือเท่านี้แหละต้องรีบหน่อยนะครับถ้าช้านี่ของหมดก่อนนะครับทักเข้ามาคุยแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมต่อมาเรามาดูราคาของเรือคายัค Alpha 2+1 ที่นั่งกันบ้างนะครับซึ่งราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 10,900 บาทเท่านั้นนะครับจะได้ไม้พายไปด้วยนะครับ1อันนะครับในเซ็ตราคานี้เนี่ยจะเป็นสำหรับสีล้วนนะครับแล้วก็ราคาที่2นะครับก็จะเป็นราคาแบบสีผสมนะครับแล้วก็จะมีไม้พายให้ด้วย1อันก็สามารถเลือกสีได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับราคา 11,900 บาทสีผสมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือก2สีผสมกันได้3สีผสมกันได้หรือว่าเป็นเรนโบว์ก็ได้นะครับแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ 13,500 บาทก็จะมีคายัคสีผสม1สีนะครับแล้วก็ไม้พาย2อันนะครับเลือกสีได้เหมือนกันแล้วก็ชูชีพอีก2ตัวนะครับซึ่งราคานี้คุ้มมากๆเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเรือคายัค Alpha 2+1 ที่นั่งนะครับบอกเลยคุ้มถึกทนนะครับแล้วก็สีสดมากๆเลยนะครับเอาไปให้บริการลูกค้าเนี่ยรับรองถ่ายรูปออกมาสวยลูกค้า happy แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีรีสอร์ทหรือที่พักเป็นรูปแบบแบบไหนเลือกสีไม่ถูกอะไรทักมาคุยกับได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแอดมินเนี่ยครับช่วย match สีให้กับที่พักต่างๆได้นะครับรับรองว่าที่พักนั้นๆออกมาดูดีแน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามี บริการติดโลโก้รีสอร์ทแบรนด์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบริการ service จากทางเรานะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แต่หากเพื่อนๆต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ สามารถทักเข้ามาในเพจของเราได้เลยนะครับ Mega Play Water Sport แล้วก็มีไลน์ด้วยนะครับ @ นะครับ MPWS นะครับ ย่อมาจาก Mega Play Water Sport ก็สามารถ add เข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้เลยนะครับ เรามีสินค้าพร้อมจะส่งตลอดนะครับผมแล้วทักมาคุยกันนะครับ